สำหรับหนูถ้าหนูกลัวหรือว่ากังวลอะไร ถ้าก้าวไปบนเวทีแล้วช่างมัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่เราต้องทำและต้องโฟกัสกับตรงนั้น ถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งอะไรที่เราอยากทำแล้วรู้สึกว่าถ้าเราทำออกไปแล้วมันคงจะดีมากๆทำไมเราจะไม่โชว์ให้คนอื่นรู้ว่า อันนี้คือสิ่งที่เรามีแล้วมันดี Power of Now ของ PiXXiE คือ Show It Now
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพิมมา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบล PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงโกะ PiXXiE ค่ะ
จริงๆ การเติบโตของ PiXXiE ค่อนข้างท้าทายสำหรับพวกเราทั้ง 3 คนเหมือนกันค่ะ ช่วงแรกที่เราเดบิวต์ T-Pop ยังไม่ได้บูมขนาดนี้ไหมคะ ยังไม่ได้มีกระแสหรือว่าคนหันมาฟัง T-Pop มากขึ้นเท่าตอนนี้ค่ะ
ต้องพูดก่อนว่าเราเริ่มจากศูนย์จริงๆค่ะเพราะเริ่มมาพร้อมกับค่ายลิทเองด้วยเพราะว่าก็เปิดตัวค่ายลิทแล้วก็เปิดตัว PiXXiE เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเริ่มแรกเลยแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะออกมาเป็นวงแบบไหนหรือว่าคนจะชอบในสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำผลงานออกมาหรือเปล่า
ต่อสู้กันมาพอสมควรทั้งแนวเพลงทั้งตัวตนที่เราพยายามหาว่าสิ่งไหนที่เราควรทำและตัวเราชอบและทำแล้วคนดูชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเจอเริ่มมาจับได้ช่วงแบบมูเตลูว่าเฮ้ยคนชอบฟังเพลงเร็วหรอชอบเห็นเรา perform หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองสลับสลับมาเรื่อยๆ PiXXiE ก็จะมีเพลงหลายแนวมากๆค่ะทั้งเพลงช้า medium เพลงเต้นน่ารักน่ารักหรือว่าจะเป็นเพลงแบบเดือดๆเลย perform จ๋าๆเลยก็มีค่ะดุเดือดอยู่ค่ะในการซ้อมแต่ละเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าพวกเราก็เก่งขึ้นกันมากๆนะตั้งแต่วันแรกค่ะ เหมือนแต่ละโชว์แต่ละงานมันจะมีความกดดันหรือว่าความกังวลต่างกันค่ะอย่างเช่นวันนี้ความสมบูรณ์ของร่างกายมันไม่เต็มร้อยสุขภาพ
สุขภาพสุขภาพ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็แบบป่วยบ้างเจ็บคอบ้างกลัวกลัวร้องปิ้นเวลาเราไป perform อะค่ะเพลงแต่ละเพลงของ PiXXiE อะเราจำเข้าร่างกายหมดแล้วแต่ว่าบางวันมันเบลอร์มาก
ใช่ ใช่
มัน random เนาะ
อยู่ดี ภาพมันตัดปุ๊บเฮ้ย
อะไรต่อ
มันไม่ได้เลย
มาอยู่ตรงนี้อะ <laughs> อะไรเงี้ย
ใช่ วันนี้
คนนี้เป็น
หนู ผิดครั้งต่อไปก็สลับกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทุกครั้งที่มันเกิดการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะช่วยกันแล้วก็ประคองโชว์ไปให้มันแบบว่า smooth มากที่สุด
พอเราทำงานตรงนี้เนาะมันก็อาจจะตามมาด้วยความกดดันหรือว่าการแข่งขันแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจเองด้วยก็ตาม ถ้าเรา take ตรงนั้นมามากเกินไปกลัวว่าเราจะลืมความสุขในสิ่งที่เราทำอยู่
ถ้าหนูกลัวหรือว่ากังวลอะไร ถ้าก้าวไปบนเวทีแล้วมัน ของหนูมันจะเป็นอัตโนมัติเลยค่ะว่า ช่างมัน แล้วก็ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่เราต้องทำเราต้องโฟกัสกับตรงนั้น
จริงๆ พวกหนู3คนแบบชอบ appreciate อยู่แล้วแบบว่าชอบพูดกันถึงแบบเราโชคดีจังที่แบบว่าเราได้โอกาสนี้มาทำให้เรายัง fresh อยู่กับสิ่งที่เราชอบทำให้เรายังตั้งใจแบบจริงๆ แล้วก็สนุกกับงานของเราอยู่ทุกวัน
<laughs>
จริงๆพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนพูดเอง
ใช่
บางครั้งการตั้งเป้าหมายมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปถึงจุดหมาย
อืม
ระหว่างทางมันสำคัญมากกว่าเป้าหมายอีกค่ะ ในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้า 4 ปี 5 ปีข้างหน้า PiXXiE อาจจะไปโคเชล่าหรืออาจจะไม่ได้ไป แต่ว่าระหว่างทาง 1-5 ปีนั้น
อืม
มันทำให้พวกเราเติบโต มันทำให้พวกเรารู้สึกว่ามีแรงใจในการที่จะทำอะไรบางอย่าง
คำหนึ่งที่หนูอยากที่จะบอกแล้วกันค่ะก็คือ show it now ถ้าสมมติว่าเรามีสิ่งอะไรที่เราอยากทำแล้วรู้สึกว่าถ้าเราทำออกไปแล้วมันคงจะดีมากๆทำไมเราจะไม่โชว์ให้คนอื่นดูว่าอันนี้คือสิ่งที่เรามีแล้วมันดี ถ้าทุกคนได้ดู
โชคดีที่เจอพิกเซลแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในวงการ T-POP ที่แบบว่าให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาตลอดค่ะ ดีใจมากๆค่ะที่ทุกๆคนแบบว่าให้การตอบรับผลงานของพวกเรารวมถึงตัวตนของพวกเรา PiXXiE มาตลอดเป็นอย่างดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เติบโตมาไกลมากๆกว่าที่พวกเราเคยจินตนาการไว้ตั้งแต่เดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ